หนังสือเสียง เรื่อง ความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จ Selling Secret เชอร์มาน รัตนพงษ์ตระกูล เขียนและอ่าน บทที่ สิบสาม จังหวะและเทคนิคปิดการขายได้ง่ายที่สุด ขอทิ้งท้ายสิ่งสำคัญที่สุดไว้เลยว่า ไม่ว่าคุณจะขายเก่งแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีความสามารถในการปิดการขาย ก็ยากที่คุณจะหาเงินได้ เพราะลูกค้าไม่ได้ควักเงินให้คุณตอนที่คุณขาย เขาควักเงินให้คุณตอนที่คุณปิดการขาย ดังนั้นในระหว่างการขายจนถึงปิดการขาย อะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณจึงต้องมั่นใจว่า เมื่อคุณเปิดการขายแล้ว คุณต้องปิดมันได้ทุกครั้ง หรืออย่างน้อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องขายสำเร็จ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ขายไม่สำเร็จ ไม่ต้องคิดมาก เพราะแม้แต่สุดยอดนักขายมืออาชีพยังยอมรับว่า ขายได้ทุกครั้ง ไม่พลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่มีอยู่จริง แน่นอน ปิดการขาย ฟังดูยากและท้าทายมาก บางคนไม่คิดจะขายเลยในชีวิตนี้ ไม่ใช่เพราะกลัวการขาย แต่เพราะกลัวการปิดการขายนี่แหละ แม้แต่นักขายเก่งๆ ยังกดดันเวลาปิดการขายในบางครั้ง และพวกเขาก็มีล้มเหลวบ้าง นี่ไม่ใช่เหตุผลที่คุณต้องกลัว แต่คือเหตุผลที่คุณต้องไม่กลัวการปิดการขาย เพราะคุณไม่จำเป็นต้องขายได้สำเร็จทุกครั้งถึงจะเรียกว่ามืออาชีพ สำคัญที่สุดคือ คุณต้องปิดการขายอย่างสบายใจ และมั่นใจต่างหาก เอาล่ะ เริ่มที่คำถามสำคัญก่อนเลยว่า เราควรจะปิดการขายเมื่อไหร่ เพราะการไม่รู้จังหวะการปิดการขาย คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราพลาด เช่น ถ้าปิดการขายเร็วไป ลูกค้ายังไม่ทันตั้งตัว หรือยังไม่ทันถูกโน้มน้าวเต็มที่ ก็ไม่น่าจะสำเร็จ หรือถ้าปิดการขายช้าไป ลูกค้าตัดสินใจไม่ซื้อไปแล้ว หรือเริ่มลังเลขึ้นมา ก็ไม่น่าจะสำเร็จ ดังนั้นการปิดการขายที่ถูกจังหวะก็คือ การกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อทันที ในจังหวะที่เขากำลังถูกโน้มน้าวอย่างเต็มที่ ไม่เร็วไป และไม่ช้าไป เพราะเขามีโอกาสปฏิเสธได้ และแน่นอน เมื่อคุณจะปิดการขาย คุณก็ต้องหยุดขาย เพราะการปิดการขายไม่ได้ผ่อนคลายเหมือนการขาย คุณต้องเฉียบขาด ใช้ไหวพริบ และเป็นมืออาชีพให้มากที่สุด มาดูกันว่า เมื่อไหร่ที่ควรหยุดขาย และเริ่มปิดการขาย หนึ่ง เมื่อเริ่มพูดคุยนานไป จำความจริงไว้ข้อหนึ่งว่า เราจะให้ค่ากับคนที่เวลาของเขามีค่าเหมือนเรา มากกว่าคนที่นั่งคุยได้ทั้งวัน ดังนั้นคุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า คุณให้ค่ากับเวลาของคุณ วันนี้คุณยังมีเรื่องสำคัญต้องไปทำ ยังมีลูกค้าอีกหลายคนรอคุณอยู่ ไม่ใช่ลูกค้าไม่สำคัญ หรือคุณจะเอาแต่ขาย แต่เพราะคุณคือนักธุรกิจ หรือนักขายที่ยุ่งมากจริงๆ คุณจึงต้องขายอย่างมืออาชีพ และให้ค่ากับเวลาของคุณมากๆ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเปิดการขาย กฎข้อแรกก็คือ คุยกับลูกค้าให้สนุกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในเวลา สิบห้า นาทีแรก อย่างช้า สามสิบ นาที ถ้าเป็นการขายใหญ่ๆ เพื่อให้ลูกค้ามีช่วงเวลาที่ดีกับคุณ และชอบคุณ จากนั้นให้เริ่มหาจังหวะปิดการขาย โดยใช้เทคนิคการพูดที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษและสำคัญ ไม่รู้สึกว่าคุณจะรีบขาย หรือเข้ามาหาเขาเพราะจะเอาแต่เงิน แน่นอน นักขายมืออาชีพไม่เคยพลาดจุดนี้ พวกเขาจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า พวกเขาอยากสานสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยอย่างแน่นอน ตัวอย่างเทคนิคการพูดเพื่อปิดการขาย หนึ่ง คุณ ผมต้องขอโทษทีที่ผมต้องรีบไป คุณยิ้มและดูนาฬิกาข้อมือ พอดีผมมีลูกค้าอีกคนที่ต้องไปเจอในอีกครึ่งชั่วโมง ตอนนี้มีลูกค้าสนใจเป็นสมาชิกกอล์ฟคลับนี้เยอะมาก ผมแทบไม่ต้องพูดเลยว่ามันสุดยอดแค่ไหน และผมมั่นใจว่าตอนนี้คุณตัดสินใจซื้อแล้ว ท่าทางมั่นใจของคุณทำให้ลูกค้ายากจะปฏิเสธ แม้ก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจ ลูกค้า เออครับ ผมคิดว่าผมจะซื้อ แม้ลูกค้ายังดูลังเลนิดๆ แต่ก็ตอบตกลง เป็นอันว่าคุณปิดการขาย คุณ เยี่ยมเลยครับ ผมหวังว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เจอกัน ผมสนใจอยากถามเรื่องธุรกิจของคุณเยอะเลย คุณพูดในเชิงสานสัมพันธ์ ลูกค้า ได้สิครับ ยินดีมากๆ ลูกค้ารู้สึกพิเศษและสำคัญ และไม่รู้สึกแย่ที่คุณรีบปิดการขาย สอง เมื่อลูกค้าเริ่มมีท่าทีลังเล แม้คุณจะเปิดการขายได้อย่างราบรื่น และโน้มน้าวลูกค้าจนเขาดูสนใจ และดูตื่นเต้นที่จะซื้อสินค้าของคุณ แต่ก็เป็นไปได้ที่จู่ๆจะมีบางสิ่งแวบขึ้นมาในความคิดเขา แล้วเขาก็เริ่มดูลังเล มีท่าทีเหมือนจะปฏิเสธ ถ้าเป็นนักขายที่ไม่เก่ง จะคิดว่าเราต้องสนใจท่าทีของลูกค้า และถามว่าเกิดอะไรขึ้น เช่น มีอะไรเหรอครับ หรือมีอะไรที่คุณไม่ชอบหรือเปล่าครับ จังหวะนี้แหละที่คุณพลาด เพราะเท่ากับเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้พูดข้ออ้างของเขา และเมื่อเขาได้พูดออกมาแล้ว เขาจะปฏิเสธคุณได้ง่ายขึ้น และมีแนวโน้มเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะปฏิเสธคุณ ไม่ว่าคุณจะพยายามโน้มน้าวเขาต่อยังไงก็ตาม ดังนั้น อย่าให้การขายของคุณไปถึงจุดนั้น จุดที่ลูกค้ากล้าพูดข้ออ้างออกมา แล้วคุณก็ต้องพยายามโน้มน้าวเพื่อให้เขาเปลี่ยนใจ เหมือนต้องเล่นเกมของลูกค้า ซึ่งคุณจะไม่ชนะ จังหวะนี้คุณต้องใช้เทคนิคของนักขายมืออาชีพ คือไม่สนใจท่าทีที่ดูเหมือนจะปฏิเสธของลูกค้า ตราบใดที่เขายังไม่ได้พูดออกมา มันก็แค่ท่าที แล้วก็ขายต่อไป โน้มน้าวต่อไป พยายามกระตุ้นความปรารถนาของลูกค้าให้มากที่สุด และรีบปิดการขายให้เร็วที่สุด อย่าให้ลูกค้ามีโอกาสเปลี่ยนใจ ย้ำ จังหวะปิดการขายที่ดีที่สุดคือตอนที่ลูกค้ายังไม่กล้าพูดข้ออ้าง หรือคำปฏิเสธออกมา นั่นจะเป็นการปิดการขายที่ง่ายที่สุด ไม่ใช่ตอนที่ลูกค้าพูดข้ออ้าง หรือคำปฏิเสธออกมาแล้ว ทีนี้คุณจะปิดการขายได้ยาก ตัวอย่างเทคนิคการพูดเพื่อปิดการขาย สอง คุณ ผมดีใจที่คุณจะเป็นสมาชิกกอล์ฟคลับนี้ เราน่าจะได้เจอกันทุกสุดสัปดาห์ คุณรวบรัดด้วยคำพูดและท่าทางที่ผ่อนคลาย เมื่อสังเกตว่าลูกค้าเริ่มดูลังเล ลูกค้า แต่ผมยังไม่แน่ใจว่า ลูกค้ากำลังจะพูดปฏิเสธออกมาอย่างช้าๆ คุณ นี่คือกอล์ฟคลับที่ดีที่สุด และค่าสมาชิกก็ถูกที่สุด ถ้าคุณสมัครในช่วงนี้ คุณกระตุ้นความปรารถนาและเร่งการตัดสินใจของเขา และผมมั่นใจว่าคุณจะไม่ผิดหวัง คุณเตรียมปิดการขายอย่างมั่นใจเช่นเคย ลูกค้า โอเคครับ งั้นผมสมัครเลย ในที่สุดลูกค้าก็ตัดสินใจแบบไม่ลังเล สาม เมื่อลูกค้าพูดเหมือนตัดสินใจซื้อแน่นอน อีกจุดพลาดหนึ่งคือ เมื่อลูกค้าพูดเหมือนว่าตัดสินใจซื้อแน่นอนแล้ว คุณก็ยังไม่รีบปิดการขายในทันที คุณยังนั่งคุยกับเขาต่อไปเรื่อยๆ อย่างสบายใจ เพราะคิดว่า เมื่อลูกค้าบอกว่า มันเยี่ยมไปเลย หรือผมชอบมัน หรือผมอยากได้มัน คือคุณปิดการขายไปแล้ว และสุดท้ายลูกค้าจะซื้อ แต่บ่อยครั้งที่ไม่เป็นเช่นนั้น บางครั้งลูกค้าจะคุยไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกคุณว่า ผมขอลองคิดดูอีกที หรือผมขอถามภรรยาดูก่อน หรือผมคงยังไม่ซื้อตอนนี้ หมายถึง คุณไม่ได้ปิดการขายได้อย่างที่คุณคิด ประเด็นก็คือ ก่อนหน้านี้อาจมีจังหวะที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อแล้วก็ได้ แต่คุณพลาดที่ไม่ได้ปิดการขายในจังหวะนั้น พอคุยไปเรื่อยๆ เขาก็เปลี่ยนใจโดยที่คุณไม่รู้ตัว ดังนั้นจังหวะที่คุณรู้ว่าคุณปิดการขายได้ ให้รีบปิดการขายให้เสร็จสิ้น ไม่ว่าตอนนั้นจะกำลังคุยกันอยู่ เขาจะกำลังเล่าเรื่องอย่างสนุกอยู่ หรือจะขัดจังหวะเขายังไงก็ตาม คุณต้องปิดการขายทันที คือให้ลูกค้า confirm ว่าเขาตกลงซื้อ บอกราคาและจ่ายเงินกันเลย ถ้าเป็นไปได้ แล้วค่อยคุยกันต่อ นานแค่ไหนก็ได้ เพื่อสานสัมพันธ์กับเขา นี่คือมืออาชีพ ตัวอย่างเทคนิคการพูดเพื่อปิดการขาย สาม คุณ ผมนึกแล้วตั้งแต่ก่อนจะมาเจอคุณว่าคุณต้องสนใจ คุณพูดพลางหยิบใบกรอกข้อมูลสมัครสมาชิกกอล์ฟคลับ พร้อมปากกาขึ้นมาวางบนโต๊ะ นี่ครับ ช่วยกรอกข้อมูลให้ผมนิด ก่อนที่ผมจะคุยกับคุณสนุกจนลืม คุณและลูกค้าหัวเราะขึ้นพร้อมกัน ลูกค้า ได้สิ ไหนขอผมดูหน่อย ลูกค้าเริ่มกรอกข้อมูล และคุยกับคุณต่อ คุณ โอ้ สักครู่นะครับ ขอโทษที่ต้องขัดจังหวะ คุณพูดแทรกขึ้นขณะเขากำลังเล่าเรื่องหุ้นส่วนธุรกิจให้คุณฟัง ผมขอถ่ายรูปและส่งใบสมัครสมาชิกให้ทางคลับเลยดีกว่า ทุกอย่างจะได้เรียบร้อย และคุณจะได้เข้าไปที่คลับสุดสัปดาห์นี้ได้เลยทันที คุณกรอกข้อมูลบัตรเครดิตที่ต้องการให้ทางคลับหักค่าสมาชิกรายปีเรียบร้อยนะครับ คุณต้องการปิดการขายให้เสร็จสิ้น ลูกค้า เรียบร้อยครับ คุณส่งให้เขาได้เลย ลูกค้าไม่คิดมากที่คุณขัดจังหวะ เพราะเข้าใจว่าธุรกิจต้องเรียบร้อยก่อน เอาล่ะ ถึงตรงนี้หลังจากคุณได้เรียนรู้เคล็ดลับการขายและการจูงใจที่น่าตื่นเต้นมาตลอดทั้งเล่มแล้ว เชื่อว่าคุณพร้อมจะออกไปเริ่มการขายครั้งแรกในชีวิต หรือการขายที่สุดยอดกว่าที่ผ่านมาแล้วแน่นอน อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องท่องจำเป็นคติในใจก็คือ การขายยังเป็นสิ่งที่ท้าทาย ไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหน การขายแต่ละครั้งก็ไม่มีอะไรการันตีความสำเร็จ นอกจากการใช้จิตวิทยาในการอ่านคน และโน้มน้าวจูงใจคนที่คุณได้เรียนรู้ไปอย่างเต็มที่ และยังคงสนุกกับการขาย แม้บางครั้งคุณจะเจอความล้มเหลวบ้างก็ตาม แม้แต่นักขายที่ประสบความสำเร็จที่สุด ยังมีบางครั้งที่ขายไม่สำเร็จ และจะเป็นเช่นนั้นเรื่อยไป ดังนั้นอย่ามองการถูกปฏิเสธเป็นเรื่องใหญ่ เพราะการถูกปฏิเสธเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการขายเท่านั้น เพียงแต่นักขายที่ประสบความสำเร็จ จะยอมให้มันเกิดขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ ว่าจะขายให้สำเร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องทำยังไง เชื่อเถอะ ประสบการณ์จะช่วยสอนคุณเอง แค่จำไว้ว่า ไม่ว่าครั้งใดก็ตามที่คุณขาย ถ้าคุณพยายามเต็มที่แล้ว ลูกค้ายังตอบปฏิเสธ คุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ อย่าเครียด อย่าไม่พอใจลูกค้า อย่ารู้สึกผิดหวังกับตัวเอง เพราะการขายก็คือการขาย ตราบใดที่การตัดสินใจยังเป็นทางเลือกของลูกค้า ตราบนั้นก็ยังมี yes และ no เป็นเรื่องธรรมดา คุณเองยังไม่ซื้อทุกอย่างในโลกเลย จริงไหม และถ้าคุณอยากเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญที่ต้องฝึกไว้ คือเวลาที่ลูกค้าตอบปฏิเสธ ให้คุณแสดง สาม สิ่งนี้อย่างเป็นมืออาชีพที่สุด หนึ่ง ความมั่นใจ แม้ลูกค้าจะตอบปฏิเสธ คุณก็ไม่เคยเสียความมั่นใจในตัวเอง คุณยังเป็นนักขายที่สุดยอด สอง ความมีมนุษยสัมพันธ์ แม้คุณปิดการขายไม่ได้ คุณก็ยังมีมนุษยสัมพันธ์กับลูกค้า เหมือนตอนเพิ่งเริ่มเข้าไปเปิดการขายกับเขา สาม ความพิเศษของลูกค้า แม้ลูกค้าจะไม่ได้ซื้อของคุณ แต่เขาก็ยังพิเศษ และเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเจอกันอีกกี่ครั้ง เรื่องจริงก็คือ การปิดการขายไม่ได้ ไม่ใช่ความผิดของคุณทุกครั้งไป ในฐานะที่เราทุกคนก็เป็นลูกค้า เราก็เคยเจอคนขายที่ยอดเยี่ยม ขายเก่ง โน้มน้าวจูงใจเก่ง ขายได้แบบมืออาชีพไร้ที่ติ แต่เราก็ไม่ซื้อ เพราะเหตุผลบางอย่างที่เราก็บอกใครไม่ได้ เราแต่ละคนมีปัญหาที่ต่างกัน มีเหตุผลที่ต่างกัน และบ่อยครั้งบางอย่างที่เราอ้างก็เป็นคำโกหก ดังนั้นจงคิดบวก เข้าใจลูกค้า และอย่าเสียความมั่นใจ เพราะการถูกปฏิเสธหรือขายไม่สำเร็จ ลุย เดินหน้าต่อ เพราะความสำเร็จในการขายของคุณ จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เท่าๆกับประสบการณ์ และที่สำคัญ คุณจะได้เรียนรู้เองว่า การขายที่มีโอกาสสำเร็จมากที่สุด ไม่ใช่การขายอย่างคาดหวัง แต่คือการขายอย่างมีความสุข
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks